สวัสดีครับวันนี้ได้มารีวิวไบคิโอซอรัส
ว้าวเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรครับ
คอยาว
คอยาวกินพืชนะครับนี่เราเคยรีวิวสองตัวนี้ไปตัวนี้ชื่อว่า
อินโดมินัสเล็ก
Indominus Rex นะครับแล้วก็ตัวนี้
โตโร่
โทโร่นะมาเราจะเอาตัวนี้มาแกะกันเลยนะครับแทนแทนแทนหูกล่องใหญ่มากเลย ดูสิ เอาวางได้เลยโอ้อันนี้คือด้าน คือแนวนอนแบคคิโอซอรัสหูดูสิ ตัวใหญ่มาก ดูรอบๆกล่อง มาครับเราจะแกะกล่องกันนะครับ ถือให้หน่อยครับ การแกะกล่องก็จะต้อง ระวังระวังด้วยนะครับ พร้อมหรือยังครับน้องชีต้า
พร้อมแล้ว
โอ้
ว้าว
โห ตัวเริ่มเลยตัวเท่าชีต้าหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เป็นส่วนตัวมันใช่ไหม นี่ส่วนตัว
อันนี้ล่ะคอ โอ้โห หาง
นี่อ้าว อ้าว ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ no ไม่ใช่
มาช่วย
ต้องใส่ทางไหนชีต้าบอกป้าโอ้ชีต้ามีงวง
อันนี้ใส่อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย
ไม่ใช่ โอ้ no
ผิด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  แล้วใส่อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม อ้าว
ไม่ใช่ ต้ารอป๊าป๊าก่อนนะครับลูก
เพิ่งใส่ยากนิดนึงนะ
น่าจะใส่ได้ครั้งเดียวแล้วแบบว่าถอดออกไม่ได้เลยนะ
ตัวโคตรใหญ่เลย
อ๋อนี่มันมีล็อกของมัน อ่ะ นะ
เย้ โอ้
คอได้
โยกคอได้
โอ้ ลงมากินพืช
กินน้ำ
อ๋อ กินน้ำที่แม่น้ำ
อ้าปาก
โอ้ยเอาปากไปด้วย อ่ามายืนเรียงกันสามตัวดีกว่า อ่ะป๊าป๊าตัดกล้องเลยดีกว่า
นี่
ป๊าหันมุมนี้ดีกว่าป๊า
เท่ไหม อืมอ่ะ เอางี้ ได้หรอก อ่ะโอเค
อ่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ไม่เห็นคอเลยอะ เออ เออ เอาขึ้นตักชีตาห์เลย
นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊าย
บ๊ายบายจ้า
บ๊าย
บายแล้ว
ฝากเพื่อนๆ
บาย กดติดตามกดกระดิ่งให้แต่พวกเรานะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บๆด้วย อืมนี่งานดีนะครับ โทโร่ อินโดมินัสเร็ก โอเคครับ